ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรินทร์ครับมาดูเคสแก้ไขกันบ้างนะครับเนาะแผลปานนมที่สามสัปดาห์
จ้ะ
เคสนี้ของเดิมผ่าไปประมาณสามปีแล้วครับเนาะเป็นแผลปานนมแล้วก็เหลือเป็นเต้าเลย อันนี้เราก็ตัด แก้แผลปานนมไปนะครับอันนี้ส่งชิ้นเนื้อไปตรวจก็ยืนยันนะว่ามันเป็นเต้านมเนาะที่เหลือมันไม่ใช่ไขมันว่าอีกคนบอกเหลือเป็นก้อนดูดออกได้ไหม
จ้ะ
อันนี้ดูดไม่ได้นะเพราะเป็นเนื้อเต้านมนะครับก็ต้องเข้าไปตัดใหม่อันนี้ได้แนวกล้ามหมดเลย นะครับเรียบสนิทเลย
จ้ะ
นะเดี๋ยวต้องไปดูเคสและเอวิดีโอแรกๆนะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูว่าก่อนผ่ากับหลังผ่าเนี่ยเป็นไง
จ้ะ อืมก็
นะเดี๋ยวอีกประมาณสักสองเดือนจะเริ่มสวยเดี๋ยวให้ดูตอนสองเดือนที
ก็ยืนยันได้เลยเนาะว่าที่ยังเหลืออยู่อันนี้ก็คือเป็นเนื้อเต้านมเนาะจากผลตรวจชิ้นเนื้อ
เต้านม พวกนี้มันตัดเรียบได้เห็นไหมครับเดี๋ยวส่วนใหญ่จะเหลือตรงนี้เวลาเราตัดเราจะตัดตรงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยหมด
อืมก็ เทคนิคเป็น mini drain เหมือนกันใช่ไหม จ๊ะ
mini drain mini drain
ความยากของเคสแก้ไขอ่ะอย่างที่คุณหมอบอกก็คือ
มัน คือต้องแล้วแล้วแต่เคสไหมมันมันมีความแตกต่างกันบางเคสก็เหลือไม่เท่ากันเช่นเหลือเนื้อตรงนี้ตรงนี้บางตรงนี้หนาตรงนี้เรียบ
จ้ะ
นึกออกไหมเวลาเข้าไปปรับให้มันเรียบได้อย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนเคสที่บอกอะเคสปกติเราเข้าไปได้เลยมีชั้นเข้าชัดเจนว่าเข้าชั้นเนี้ยเรียบเท่ากันแน่นอน แต่แต่เคสเนี้ยมันมีความเป็นขรุขระ
แล้ว อืมความยากของของเคสนี้เนาะ
เออ เออเหมือนพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่มีภูเขามีอะไรพวกเนี้ยเพราะนั้นจะปรับให้เรียบเนี่ยมันยากนิดนึง
อ่าโอเค ก็เรียบเข้าทรงเลย ทีนี้เอ่อมีคนไข้สอบถามมาหมอตู่ว่าจากที่เขาดูเนาะเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้หลังจากที่ตัดหน้าอกเนี่ย
อืม
เรียบไปเลยอยากให้ยังคงเหลือเนื้ออยู่เพื่อที่อยากให้ทำเป็นกล้ามหน้าอก
ต้องไปเล่นกล้ามดีกว่ามันมันเป็นกล้ามได้แต่ว่ากล้ามปลอมอ่ะมันจะสวยตอนที่เราใส่เสื้อ
แบบเนี้ย อืม
เออแต่ถอดเสื้อโชว์ดูดูไม่ได้
แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังคือมีหน้าอกอยู่เหมือนเดิมเนาะ
เออแต่ถ้าเป็นถ้าใส่เสื้อสวยนะเพราะว่าเราใส่เหลืออย่างเงี้ยเราเสื้อคลุมไปโอ้มดูดูเหมือนกล้ามเลย แต่ถ้าจะเอาถอดเสื้อ
ถ้าจะถอดเสื้อแบบเนี้ยเนาะ
สวยด้วยนะเออต้องแบบนี้แหละเพราะว่าแบบนั้นถ้าถอดเสื้อมายังไงก็เห็น
อืม
ยังไงก็เห็น
นี้เรียบเข้าทรงเลย
เออ
ผิวบางมากเลยคนไข้เห็นหัวใจเต้นเลยปรึกษาหมอได้ที่ไหนจ๊ะ
ชั้นสี่ปิยเวชนะครับจันทร์ถึงเสาร์